เติมคำในช่องว่างกับเงากามเทพค่ะ ลม
โยม
โคม
ดอกเจียว
ดอกเมียน
ดอก ดอกเรียน
ละนอง
ละออง
นั่นน่ะดิ
ตลาด
ตลก
เอาใหม่เร็ว
อ่ะตลอดตลอดตลอด
ปลอด
คลอด
เงา
เอา
เศร้า
เรา
แบบนี้ แต่เป็นเวอร์ชั่นกลับกัน
แฟนใครที่อยากมีแฟน สมหวังแน่นอน เรือกล้วยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่สิมาโยกมาโยกสกูตเตอร์พี่ก็มีให้ขับมาจับเอวพี่สิครับเอามาโยกมาโยกเรือกล้วยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่สิมาโยกมาโยกสกูตเตอร์พี่ก็มีให้ขับมาจับเอวพี่สิครับเอามาโยกมาโยก
ต้องเป็นร้อง
ฝากติดตามเงากามเทพด้วยครับ รับรองว่าครบรสทั้งสนุกตื่นเต้นเร้าใจแน่นอนครับ
เงากามเทพทุกวันพุธพฤหัสสองทุ่มสี่สิบค่ะ
รับชมได้ทางช่อง Ch7HD กด สามสิบห้า
หรือดูย้อนหลังได้ทาง True Vision Now นะครับ